เป็นความบังเอิญที่ฉันก็อยากมีใคร เข้ามาเติมเต็มรักร่วมสุขกันไป Just come a little bit closer and put your hands around my shoulder. Let's talk about love ตอนนี้เลยได้ไหม หนุ่มสาวทั้งหลายครับ ใครกำลังมองหาบ้านอยู่บ้าง ถ้ามองอยู่จะเป็นบ้านแฝดหรือทาวน์โฮมเนี่ย นี่โครงการนี้เขามีให้หมดเลยนะครับ และพูดถึงแบรนด์ที่วันนี้ผมมาหาเนี่ยนะฮะ พาคุณมาเจอเนี่ยก็คือ เอ็ม Life นั่นเองครับจำกันได้หรือเปล่าว่าผมเนี่ยพาคุณไปไปดูหลายต่อหลายโครงการของเขามาแล้วนะครับ และ feedback กลับมาบอกว่าดีเยี่ยมราคาจับต้องได้ และบ้านสวยส่วนกลางดีครบพร้อมหมดเลยแบบนี้ครับ และวันนี้ครับ character ของเขาบอกเลยว่าคุณชอบแน่นอน เพราะเป็นบ้าน Style Timeless ครับอ่าคุณผู้ชมครับ วันนี้แอนดี้ตื่นเต้นมาก ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ เอ็ม ไลฟ์ สุขุมวิท-บางปู แปดสิบเจ็ด ครับ บ้านดีดีขนาดไหนไปดูกันเลยครับ มา สวัสดีครับพี่เกียก
อ้าวสวัสดีครับคุณเอนี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
ยิน
สบายดีนะ
สบายดีครับยินดีต้อนรับสู่ เอ็ม ไลฟ์ ครับ
โอ้โห ขอบคุณมาก ๆ ต้องบอกว่าผมเนี่ยมากับ เอ็ม Life หลายครั้งแต่ยังไม่เคยเจอพี่นะ
ยังครับยังครั้งแรกครับ
อันนี้ครั้งแรกเลยนะครับ ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกัน
ครับ
นะครับอ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่า ผมจะพาคุณมาดูโครงการดีๆ
ครับ
นะฮะแนะนำนะครับ ชื่อโครงการว่าอะไรครับ
ก็ตอนนี้เราอยู่ในโครงการ เอ็ม ไลฟ์ นะครับสุขุมวิท-บางปู แปดสิบเจ็ด ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เอ็ม Life ของเราเมื่อก่อนเนี่ยผมที่ผมไปมาเนี่ย
ครับ
ลำลูกกาเอย
อือฮึ
นะฮะเอ่อบางแคก็ไปมา
ครับ
คือทุกๆที่ที่พี่ไปเนี่ยจะมีรถไฟฟ้าผ่านกันหมดเลย
ครับ
ที่นี่เหมือนกันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าทำเลที่ตั้งตรงนี้ครับอยู่ในซอยเทศบาลบางปู แปดสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ติดถนนสุขุมวิทนะครับแล้วก็มีใกล้ส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีเขียว
อืม ครับ
สถานีบางปู
ในอนาคต
ใช่ครับอ่า
อ่าเห็นไหมผมว่าแล้วเชียวนะครับ
ครับ
และยิ่งไปกว่านั้นครับคุณผู้ชมครับ นอกเหนือการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยยังมีการเดินทางที่แบบเข้าสู่เมืองอ่ะสำหรับคนเมืองจะออกมาบางปูเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกโหไกลมาก
อ่า
เดี๋ยวนี้ไม่ไกลแล้วนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ไม่ไกลแล้วเพราะว่าเรามีใกล้ทางด่วนนะครับแล้วก็วงแหวนตัววงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับอันนี้ใกล้สะดวกเดินทางมากครับ
ถูกต้อง อืม โลตัสก็มี
โรบินสัน
โรบินสันก็มี
ก็มีใช่ครับแล้วเราก็ยังใกล้ตามโรงเรียน
ครับ
ตลอดทั้งเส้นเลยแล้วก็มีสถานพยาบาลโรงพยาบาลด้วย
โอเค อันนี้คือ location ของเรานะครับ แต่คราวนี้กลับมาดีกว่า
อือฮึ
พูดถึงคอนเซปต์ของ เอ็ม Life ครั้งนี้บ้างดีกว่า ว่า เอ็ม Life สุขุมวิท-บางปู แปดสิบเจ็ด เนี่ยมีความแตกต่างยังไงจากที่อื่นๆของ เอ็ม Life ครับ
เอ่อในตัวของตัว เอ็ม ไลฟ์ บางปูเนี่ยเราสไตล์การออกแบบเนี่ยเราใช้ตัว Timeless Style นะครับ
อืม
ทำให้ตัวบ้านเราเนี่ยมีความแตกต่าง จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลย
ครับ
นะครับอืมแล้วก็ส่วนกลางเนี่ยที่เราให้เนี่ยมีคลับเฮาส์นะครับ มีฟิตเนส
ครับ
แล้วก็มี kids zone
นี่เลย
อ่าครับผม
นี่เราอยู่ใน M Club ตรงนี้แล้ว
ใช่ครับใช่
นะฮะ โอ้โห ใหญ่โตอลังการมากเลยทีเดียว
แล้วเราก็ยังมีสวนส่วนกลางที่มีสนามเด็กเล่นนะครับ
ครับ
ที่เอ่อเราทำเป็นปูด้วยยาง
อืม
สีสันสดใสนะครับ เพื่อช่วยลด
ป้องกันเนาะ
ลดแรงกระแรงกระแทกในการที่เด็กหกล้มเวลาลงไปเล่นแล้วก็หกล้มได้
อ่า ดีมากเลย
ครับผม แล้วก็มีตัวเป็นสนามบาสให้น้องๆเข้าไปเล่นออกกำลังกายได้
ดีเลยครับก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าการที่เราซื้อบ้านเนี่ยเราไม่ได้แค่ซื้อแค่ตัวบ้าน
ครับ ใช่ครับ
เราซื้อไลฟ์สไตล์นะฮะสิ่งแวดล้อมของในโครงการด้วย
ใช่ครับใช่
และที่เนี่ยผมบอกเลยชอบมาก
ใช่ครับใช่
ถนนก็แบบว่าดูแบบหน้ากว้างดีด้วยนะฮะ
ครับ
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยดูทัวร์หน่อยว่า M Club ของเรามีอะไรอย่างที่พี่บอกไปบ้าง
ได้ครับผมครับ
มาเลยครับเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วน Kids Room
ใช่ครับ ถ้าเกิดผู้ปกครองมาเฝ้าก็มีที่นั่ง
ตรงนี้เลย
อ่าเฝ้าได้ทำงานได้
อ่าคล้ายๆเป็นกึ่ง
สะดวก
co-working space ป่ะฮะ
ใช่ครับใช่
อ่ามี Wi-Fi ให้ไหม
มีครับมี
น่าฟรีนะจ๊ะคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับผม
อ่ะ เดินต่อเลยครับ มีอะไรอื่นอีกบ้าง
ครับผม
อ่า
ครับส่วนต่อไปนะครับก็คือตัวฟิตเนสนะครับ
อ้าว ผมชอบเลยห้องนี้
ครับ
โอเค นี่
ก็จะมีตัวเครื่องออกกำลังกายมีทั้งเอ่อลู่วิ่งจักรยานแล้วก็ตัว
ครบครันเลย โอ้มีมีบาร์มีทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
ถือว่าโอเคนะ เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นห้องฟิตเนส
ครบครับ
mini room แต่แบบค่อนข้างอุปกรณ์มีครบทุกอย่างเลย
ใช่ครับผม
นะครับ โอเค อันนี้เป็นส่วนของฟิตเนสละมีอะไรต่อฮะ
ครับ ครับ ต่อมานะครับก็คือตัวสระว่ายน้ำ
อ่า
นะครับ สระว่ายน้ำของเราเนี่ยเป็นระบบเกลือ
ครับ
นะครับมีทั้งสระผู้ใหญ่แล้วก็สระเด็ก
สระแบบว่ากระบงกระเบื้องที่ใส่นี่มันค่อนข้างดูแบบ
ใช่แล้วสระเด็กค่อนข้างกว้างเห็นไหมครับ
อ่าอ่าอ่า
เล่นได้สบายแน่นอนครับ
โอ้โห บรรยากาศส่วนกลางผมบอกเลยว่าผมให้เต็มสิบมากเลยฮะ
ครับผม
โอ้ สวยงามมากเลยทีเดียว อ่ะ คราวนี้เรามาพูดถึงแบบบ้านบ้างดีกว่า
ครับ
นะฮะ โครงการของ เอ็ม ไลฟ์ สุขุมวิท-บางปู แปดสิบเจ็ด เนี่ยมีกี่แบบยังไงฮะ
ในโครงการของ เอ็ม ไลฟ์ เรานะครับที่สุขุมวิท-บางปู
ครับ
แปดสิบเจ็ด เนี่ยมีทั้งหมด สาม แบบนะครับแต่เป็นตัว
อืม
เอ็ม หนึ่ง ทาวน์โฮม สอง ชั้นเนี่ย
ครับ
ครับหน้ากว้าง ห้า เมตร
ครับ
พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางเมตรนะครับ
อ่า
ที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ สิบแปด ตารางวานะครับ
โอ้ไม่เล็กเลย
โดยที่มีสามห้องนอน สาม ห้องน้ำแล้วก็ หนึ่ง ที่จอดรถ
ครับ
แบบที่สอง เอ็ม สอง นะครับจะเป็นทาวน์โฮม สอง ชั้นหน้ากว้าง ห้าจุดสี่ เมตร
อืม
นะครับพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ด ตารางเมตร
ครับ
ที่ดินเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า ตารางวา
อืม
จะเป็นมีฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน
สี่ห้องนอน
สามห้องน้ำ สอง ที่จอดรถครับ
โอเคครับ
ส่วนแบบที่สามคือบ้านแฝดนะครับบ้านแฝดจะเป็นมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร
ครับ
ที่ดินเริ่มต้นเนี่ยสามสิบเจ็ด ตารางวา
อืม
นะครับแล้วก็ ฟังก์ชันของบ้านก็คือมี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถ
โอ้ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมครับ
ครับผม
อ้าวสามแบบวันนี้ คิดว่าจะพาผมและก็คุณผู้ชมเนี่ยไปดูแบบบ้านไหนดีครับ
ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัว เอ็ม หนึ่ง นะครับ
อ่ะ
ซึ่งเป็นทาวน์โฮมใช่ครับผม
ไทป์แรกเลย
เชิญครับ
ไปดิครับไปมา
ครับ ครับคุณแอนดี้ครับ อันนี้เราถึงแล้ว ตัวทาวน์โฮม
นี่
เอ็ม หนึ่ง ของเรา
โห
นะครับ ดูหน้าตามีความโค้งสวยงามมากครับ
มันเป็นแบบนี้นี่เองคุณผู้ชมครับเห็นไหมมีความโค้งสลับกันขึ้นลงอะไรอย่างนี้นะฮะประตูทางเข้าด้วยดูสิ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นประตูตัวทางเข้า
อ่ะ
เดี๋ยวพอเข้าไปดูฟังก์ชันในบ้าน
อ่ะ
มันจะเป็นทีเด็ดอีกตัวหนึ่ง
ไฮไลท์อยู่ตรงนั้น
ใช่ครับผม
อ่ะนั้นเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
ครับผม
นั้นพาเดินเลยครับ
เชิญเชิญครับผม
สถานที่จริงๆนะคุณผู้ชมครับถึงแม้เป็นบ้านตัวอย่างก็ตามนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของที่จอดรถและส่วนตรงนี้ก็เป็นประตูที่จะ
เข้าไปในบ้าน
เข้าไปในบ้านอ่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไงขนของขนของปุ๊บตรงนี้เลยแต่ด้านหน้าตรงนี้คือประตูที่จะพาเราเข้าสู่บ้านที่แสนจะอบอุ่นของเรา
ใช่ ใช่ครับผม
เอ็ม หนึ่ง นะครับ
ก่อนจะเข้าไป
ครับ
ให้คุณแอนดี้ดูตัวชุด ประตู อันนี้เป็นความภูมิใจของ เอ็ม ไลฟ์ นะครับ
อ๋อ
ซึ่งจะไม่เหมือนโครงการอื่นเลยนะครับ
อ่ะ
เป็นบานอลูมิเนียมมีลูกฟัก
อ่า
นะครับ และที่สำคัญเนี่ย บานเรามีขนาดใหญ่
ครับ
นะครับ เปิดได้
โอ้ยสอง
ใช่
สองแบบเลย
อันนี้ใหญ่มาก สามารถเข้าได้สะดวก
เฮ้ยอันนี้จริงๆคุณผู้ชมครับอันนี้คือผมจำได้แล้วว่า เอ็ม ไลฟ์ ที่ลำลูกกาใช่ไหม
ใช่ครับ
นะเป็นแบบนี้เลยโอ้โหเข้าไปข้างในลึกมาก
ใช่ครับ ครับ
โอเค
ครับผมครับ
เชิญเลยครับมา นี่เลยใช่เลยคุณผู้ชมครับนี่คือเขาเรียกเอกลักษณ์เอกสิทธิ์ของความเป็น เอ็ม ไลฟ์
ใช่ครับ
นะครับพื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็ถ้าเป็นของลำลูกกา ก็จะเป็นเหมือนเอ่อห้องเย็บผ้า
ใช่
และมีไลฟ์สด
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ แต่อันนี้ก็คือเป็น gift shop ตกแต่งเป็นร้านแฟชั่นเสื้อขายเสื้อผ้า
น่ารัก ดีนะ
นะ
นะคุณผู้ชมครับนี่คือถือว่าเป็นเขาให้ไอเดียเลยนะ
ใช่ครับ
ว่าบ้านเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องเป็นบ้านที่อยู่อาศัยอย่างเดียวแล้ว
ใช่ครับ
สามารถเป็น multi purpose อะไรต่างๆคุณจะทำเป็นช็อปเล็กๆของคุณก็ยังได้เป็นโชว์รูมหน้าบ้านก็ยังได้
ใช่ใช่ใช่ เพราะอย่างนี้เขาก็เน้นไลฟ์สดขายของที่บ้าน
ถูกต้อง
ออนไลน์
ถูกต้องเลยทีเดียวนะฮะนี่ด้านหน้านี้พื้นที่ตรงนี้นะ
ครับผม
สามารถทำได้ขนาดนี้เลยคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผม
อ่าโอเคนะฮะถัดออกมาครับนี่มีบานประตูให้อีกเหรอ
อ่าอันนี้เป็นตกแต่งครับ
อ่าดีนะ
เรากั้นเรากั้นให้ดูครับ
ดีนะไอเดียเก๋มากเลยคุณผู้ชมนะฮะเข้ามาเข้ามาตรงนี้แล้วจะเห็นพื้นนะชั้นหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับผม
จะเป็น
กระเบื้องเกเนโต
กระเบื้องทั้งหมดแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอ่ะเดินเข้าไปเลยครับ
ครับผม
โอ้โหลึกมากเลยอ่ะ
อันนี้คือส่วนห้องรับแขก
อื
นะครับ ก็จะมีตัวโซฟาแล้วก็ตัว
ม
แขวนทีวีได้จอใหญ่มาก
โอ้โหสวยงามมาก
ครับผม
นี่จริงๆ คุณผู้ชมครับ นี่คือภาพที่มองไว้ว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่เนาะทาวน์โฮมของเราเนี่ยจะเปลี่ยนรูปแบบกันบ้าง
ครับใช่ใช่
เนาะเพราะผมก็ทำรายการนี้มาเป็นสิบกว่าปีแล้ว
ใช่ ใช่
วันนี้ได้เห็นแล้ว
พอเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ้ยบรรยากาศทาวทาวน์โฮมเหรอ
ใช่
ทำไมมันเหมือนอยู่บ้าน
ถูกต้องเลย
ครับผม
นะครับ โอ้โห แต่งได้สวยงามมาก
อืม
ๆ เลยทีเดียวนะฮะ นี่ floor to ceiling นี่ยังไงฮะ
อ่าของเราชั้นล่างจะอยู่ที่สองเมตรหกสิบห้าครับ
สองเมตรหกสิบห้าอันนี้ก็คือ standard
ใช่ครับ
นะครับผม อ่ะ ถัดมานะฮะ ก็เป็นส่วนของโต๊ะทานอาหารเนาะ
ใช่ครับอันนี้โต๊ะทานอาหารก็ได้สี่ที่เลยใหญ่ครับ
ครับ
มีพื้นที่บริเวณมากนะครับแล้วถัดจากในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวครัว
อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย
ครับผม
ชอบนะ ผมชอบความที่แบบว่าพี่เอาโซฟามาเป็นที่นั่งแล้วก็มีโต๊ะ
อืม
เออ มันเข้ากันเซ็ตดีเนาะ
ใช่
แล้วมีหน้าต่างรอบด้านเลยนะ นะครับ นี่ความเป็นเนี่ยความได้เปรียบของบ้านหัวมุมเนี่ยก็จะได้หน้าต่าง
ครับใช่ครับใช่ได้แสงจากธรรมชาติมา
นะฮะ ถูกต้องเลยนะครับสวยงามมากโอเค
ครับผม ครับ
ถัดมาตรงนี้ครับก็จะเป็นส่วนของหลังบ้านแล้วนะครับ อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าตกแต่งให้ดู
ต่อต่อเติมใช่แล้วตกแต่งให้ดูครับผม
อ่า นะครับ อันนี้เป็นส่วนของครัวเนาะ
ส่วนของครัวครับครับแล้วก็อันนี้คุณแอนดี้ไม่ต้องห่วงนะครับของเรามีตัวผนังให้แล้วก็มีลงเสาเข็มหลังบ้านให้เลย
โอ้ให้หมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับเท่ากับตัวบ้าน
อืม
แล้วคุณแอนดี้สามารถมาถึงใส่ราคา
แค่นั้นเลยจบเลย
ใช่ครับผม
จะเป็นแบบทึบแบบนี้ก็ได้ หรือจะโปร่งก็ได้
ใช่ครับ
โอ้ยเยี่ยมเลย โอ้โห save งบไปได้เยอะเลย
ใช่
<laughs> นะครับโอเค
ครับผม
ส่วนห้องนี้เป็นห้องครัว ตรงนู้นเป็นห้องอะไรเอ่ย
อ่าเป็นส่วนของซักรีดครับ
ไหนขอดูหน่อยสิ
ครับผม
ดีเลยครับคุณผู้ชมครับ ก็คุณก็จะมีเหมือนกับที่บ้านเดี่ยวเขามีกัน
ใช่ครับ
นะครับมีครัว
ใช่ครับ
มีห้องซักรีดอะไรต่างๆ ดีเลยครับโอเค
ครับผม ต่อมานะครับเป็นส่วนของห้องน้ำจะเห็นได้ว่าห้องน้ำเรามีความ
ฮะ อืม
กว้างแล้วก็มีส่วนอาบน้ำแยกส่วนชัดเจน
อ้าวดีเลยนะครับอย่างนี้ก็สำหรับเจ้าของบ้านก็ได้
ครับอืม
หรือว่าจะแขกของเรา
ใช่ ใช่ครับใช่
นะมาดื่มมาอะไรที่บ้านเราก็อ่ะเผลอหลับไปอย่างเงี้ย ตื่นขึ้นมาอาบน้ำเลยไม่ต้องขึ้นไปข้างบน
ใช่ครับ
ดีครับ
ครับผม
นะฮะ ถัดออกมามีอีกห้องมาฮะ
ยังไม่จบนะครับอันนี้
ห้องเก็บของ
ห้องเก็บของครับจะ
อุ้ยสูงด้วย
ใช่สังเกตได้ว่ามันห้องใหญ่มาก
ใหญ่จริงครับคุณผู้ชม
ใช้ใช้งานได้จริง
อันนี้คือห้องเก็บของใต้บันไดเนาะ
ใต้บันไดครับ
อ่า โอเค ดีเลยครับ ทุกอย่างครบพร้อมกับชั้นหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
งั้นเราไป
ชั้นสอง
ไปครับ มา
อันนี้เป็นบันไดเหล็กนะครับโครงเหล็กแล้วก็ช่องแสงเรามีช่องแสงตรงบันไดขนาดใหญ่
อ่า ครับ
ครับทำให้มีแสงเข้ามาไม่ต้องเปิดไฟเลย
ดี ถูกต้องเลย
ครับผม
นะครับผมรอยจับอะไรนี่ก็ให้ด้วยใช่ไหมฮะ
มีครับเป็นมาตรฐานเลยครับ
เป็นมาตรฐานเลยนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับของตัวทาวน์โฮม เอ็ม หนึ่ง ของเรานะครับ
ครับ
จะสังเกตได้ว่ามีพื้นที่สามารถทำอะไรก็ได้ นั่งเล่นอ่า
อ่าก็ได้นะครับ
ใช่ครับ ตัวฟังก์ชันของเราเนี่ย อย่างที่บอกไปนะครับ จะเป็นตัวทาวน์โฮมที่มี สาม ห้องนอน
อืม
สาม ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่งจอดรถอ่า
อืม ครับผม
ครับผม
ซึ่งชั้นสองนี้ก็อย่างที่เห็นไปครับก็จะมีทั้งหมดสามห้องนอนแล้วก็สองโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะโอ้นี่พี่แยกนี่
ใช่
นี่ไฮไลท์เลยนะคุณผู้ชม
ใช่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเรา
อ่า
ครับ เพราะว่าตัวห้องห้องน้ำของเราจะแยกส่วน
ครับ
คนสามารถใช้ทั้งอาบน้ำแปรงฟัน
อ่าก็ห้องนี้ไป
อ่า ห้องนี้ไปใช่
ส่วนใครอยากจะปลดทุกข์ก็ห้องนี้ไป
ใช่ ถูกต้องครับ
โอ้นี่ ให้สุขภัณฑ์เป็นโมเกนด้วยนะ
ใช่
โอ้ยดูสินี่มีไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ อันนี้ถ้าอ่าปลดทุกข์ล้างมือนิดหน่อย ล้างได้เลย
นี่
แล้วน้ำก็มาใช้
ให้อย่างนี้เลยนะ
ใช่ นี่คือมาตรฐานครับ
โอ้ย นะฮะมีหน้าต่างสำหรับระบาย
อากาศ
อากาศด้วยนะครับกระบงกระเบื้องอะไรสวยดีชอบชอบชอบและสังเกตได้เลยว่าพอขึ้นมาชั้นสองแล้วนี่แหละนะความเอาใจใส่ของโครงการก็คือเริ่มเปลี่ยน
ใช่ครับ
feel แล้ว
ครับ
กลายเป็น homey homey แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
จากข้างล่างเป็นแกรนิโต้ข้างบนเป็น
พื้น เอส พี ซี ครับ
เอส พี ซี นะครับผมโอเคนะสีสันอะไรโอเคเลยครับดูเป็นแบบแนว
ใช่ครับ
earth tone light ๆหน่อย
ใช่
นะครับโอเคชอบนะไฮไลท์สองอันนี้คุณผู้ชมครับเข้าสู่
ครับผม ครับ
master กันดีกว่า
ครับผม
ไป
ครับ อันนี้เป็นห้อง master ของเรา
ครับ
นะครับ ก็ห้องใหญ่นะครับ แล้วก็เตียงเรา นี่คือเตียง king size เลย
โอ้โหเขาเรียกว่าฟิตเข้าไปยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะ
ใช่ พื้นที่เหลือ อันนี้มีตัวโซฟานั่งดูทีวีได้อีก
โอ้โหนั่งชิวๆอ๋อทีวีอยู่ตรงนี้ด้วยข้างหลังก็เป็นส่วนของ
ใช่ครับ
walk-in closet ด้วย
ใช่ครับ
รู้สึกว่าพื้นที่
เอ่อ ตัวฝ้าของเราเนี่ยจะสูงประมาณ สองเมตรเก้าสิบห้า
โห
เกือบสามเมตรเลย
เกือบสามเมตรเลยนะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ ใช่
โอเคเลยอ่ะมันเลยทำให้ห้องดูกว้าง
ใช่ครับ
นอนสบายไม่อึดอัด
ใช่ครับ
นะครับผมหน้าต่างใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ
ครับ บานใหญ่ ใช่ครับ
โอเคครับถัดเข้ามาตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปครับคุณผู้ชมครับก็จะมีส่วนของ walk-in closet สวยงามมากนี่คือตกแต่งให้ดูนะคุณผู้ชมครับซึ่งคุณสามารถลอกเลียนแบบได้เลยนะจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ ครับ ใช่ จริงๆก็สามารถเอาแบบนี้ไปทำได้เลย
ดีดีผมชอบชอบชอบนะครับโอเคแปลว่าห้องน้ำก็คือต้องแชร์กัน
ครับผม ใช่ครับ
นะครับผมแต่เป็นสองห้องน้ำนะ
ครับ
โอเคครับห้องนอนใหญ่มากเดี๋ยวไปดูห้องอื่นดีกว่า
ครับผม
ใช่ครับ
ก็อันนี้เป็นห้องนอนสำหรับลูกชาย
ครับ
นะครับ ก็น่ารัก
โอ้ยดีเลยทีเดียวอ๋อเอาความเป็นเลโก้ใส่เข้ามาด้วยตกแต่งน่ารักอะคุณผู้ชมครับเห็นภาพไปหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
บางครั้งเราซื้อบ้านเปล่าๆอ่ะเพราะอันนี้คือทำเปล่าๆใช่ไหมที่เราได้ไป
ครับ ใช่ครับทาวน์โฮมเปล่า
เราเรามักจะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นแต่งยังไงอะไรใส่เข้าไปเนี่ยเข้ามาแล้วเห็นภาพมากเลย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ยโอ้โหดูสิหน้าต่างขออนุญาตนะครับ
อืม
โอ้โห หน้าต่างบานใหญ่ทำให้ห้องดูแบบ
ครับ
ดีอ่ะ คือน้องๆเด็กๆ ลูกหลานเรามาอยู่ตรงนี้เขาจะมีความสุขมากเลยนะ
ใช่ครับ
สุขภาพจิตดี
ใช่ครับ
นะครับ ได้บรรยากาศวิวของโครงการทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
โอเค ส่วนอีกห้องหนึ่ง
ใช่ครับ
sizing เหมือนเท่ากันเนาะ
sizing เท่ากันครับอีกห้องหนึ่ง
อ่า
อ่า ก็เราจะตกแต่งโทนสีชมพูตรง
โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะ
ลูกสาว
อันนี้ก็อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับ คือให้มาดูสัดส่วนของห้อง
ครับผม
นะฮะ sizing ค่อนข้างที่จะโอเค ไม่เล็กไป
ใช่ ใช่
นะฮะเลยนะครับ แล้วเข้ามาคุณสามารถใส่เตียง ใส่ตู้เสื้อผ้าใส่โต๊ะ
ใช่ครับ
นะเขียนหนังสือก็ได้นี่อันนี้เป็นโต๊ะแต่งนงแต่งหน้า
ใช่ แต่งได้เลยครับอ่าค่อนข้างลงตัวฟังก์ชันในการจัดแล้วเนี่ยโอเคมาก
นะ ดีเลยทีเดียว นะครับแต่อย่างที่บอกไปครับ
ครับผม
เอ็ม ไลฟ์ ไม่เคยทำให้ผิดหวังเกี่ยวเรื่องราคาอยู่แล้วเดี๋ยวลงไปคุยเรื่องราคาดีกว่า
ครับ ได้ครับ
นี่เราดูไปแค่หนึ่ง type เท่านั้นเองนะครับ
ใช่ครับ
ย้ำอีกทีคุณผู้ชมครับ นี่คือ เอ็ม หนึ่ง นะ
ครับ
นะฮะสามห้องนอน
สามห้องน้ำ
สามห้องน้ำหนึ่งที่จอดรถ
ใช่ครับ
แต่ถ้าคุณแบบ prefer อยากได้แบบใหญ่ขึ้นอีกก็มีด้วยนะฮะ
ใช่ใช่
ก็คือ เอ็ม สอง
เอ็ม สองครับก็จะเป็น
นะ
สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ
สองที่จอดรถ
ใช่ หรือว่า
หรือจะข้ามไปเป็นบ้านแฝดเลยก็ได้
ใช่ บ้านแฝดก็จะใหญ่ขึ้น
อ่า
ก็จะเป็น
อ่า
สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถเหมือนกัน
คุณผู้ชมครับลองมาดูเองแล้วกันแล้วคุณจะชอบ และโดยรวมนะครับของโครงการเนี่ย
อ่า โครงการเราเนี่ยประมาณ สิบเก้า ไร่
สิบเก้าไร่
ครับ ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ยูนิตครับ
อย่างนี้แปลว่าเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ต้องห่วงครับ เรามีรปภแล้วก็มีกล้อง ซี ซี ที วี
ครับ
ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ดี
ครับ แล้วก็เข้าออกเนี่ยเราใช้คีย์การ์ด
คีย์การ์ดนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เริ่มเข้าอยู่กันแล้วด้วย
เริ่มเข้าอยู่แล้วครับ เริ่มเข้าอยู่แล้วตั้งแต่ปลายเดือนธันวา
อ่าแล้วตอนนี้สร้างเสร็จไปถึงไหนแล้ว
ครับ เอ่อ ตอนนี้เอ่อเราสร้างไปประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพร้อมโอน
ใช่ครับ พร้อมโอนเลยพร้อมอยู่ครับ
พร้อมอยู่ได้เลย นะครับ และแน่นอนครับกับราคาที่ เอ็ม ไลฟ์ ไม่เคยให้ผิดหวังเลย นี่ผมก็ยังไม่ทราบนะ
ครับ
จะมาทราบจากพี่สดๆตรงนี้เลย
อ่า ครับ
ราคาเริ่มต้น เอ็ม ไลฟ์ สุขุมวิท-บางปู แปดสิบเจ็ด คือ
สองจุดสามห้า ล้านบาท
นี่คือเริ่มต้นนะ
ใช่ครับ
สองจุด
สามห้า ล้านบาท
เฮ้ย not bad อันนี้เรากำลังพูดถึงบ้านหลังนี้อยู่เลย
ใช่ครับ
นะแล้วถ้าขึ้นมาล่ะ
ขึ้นมาก็จะเป็นตัว เอ็ม สอง
อ่า
ที่เป็น สอง ที่จอดรถ
ครับผม
จะอยู่ที่ สองจุดห้า ล้านบาท
อุ้ย เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นบ้านแฝดล่ะ
บ้านแฝดเนี่ยเราจะอยู่ที่ สามจุดห้าเก้า ครับ ล้านบาท
โอ้ คุณผู้ชมครับ ผมบอกเลยราคาจับต้องได้จริง
ครับผม
เยี่ยมเลยทีเดียว
ครับ
และช่วงนี้ยังไงครับโปรโมชั่น
ก็สำหรับแฟนรายการของ HomeBuyer
อ่ะ
นะครับ ของคุณแอนดี้เนี่ย ถ้าเกิดเข้ามาช่วงนี้ราคาพิเศษเลย
อะ
สองจุดหนึ่งหก ล้านบาท
ลดลงไปอีกเลยเหรอ
ลดลงไปครับ แต่ว่าของมีจำนวนจำกัด
ก็คือบ้านหลังนี้เลย
ใช่ครับ
ไซส์นี้เลยนะ เอ็ม หนึ่ง แล้วนะสองจุดหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ หนึ่งหก
หก ล้านบาทคุณผู้ชมครับ โอ้ยขอบคุณมากๆ
พิเศษสุด
ขอบคุณหลาย ๆ เลย เฉพาะ HomeBuyers Guide นะ
ๆ ใช่ครับ
เข้ามานะครับ แต่ถ้าส่วนเป็นโปรโมชั่นแบบปกติทั่วๆไป walk in มาคุยดีกว่า
ใช่ครับผมอ่า
อ่า นะครับผมนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่แอนดี้อยากจะแนะนำครับ ถ้าคุณอยากมีบ้านอยู่แถวสุขุมวิทบางปู แปดสิบเจ็ด ต้องที่
โครงการ เอ็ม ไลฟ์ สุขุมวิท-บางปู แปดสิบเจ็ด ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เกมาก ๆ ครับ
ครับ ขอบคุณครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เยี่ยม มีแต่ความรักและความจริงใจ มาตอนนี้เรามาตกลงพูดคำเดียวกันว่า say yes.